แต่อาจจะยังนะ จะไปเมืองหิมะ จะแต่งแบบชาวี หรือเตรียมตัวไม่พร้อมไม่ได้ จะไปลุยหิมะทั้งทีต้องเตรียมตัวให้พร้อมแบบนี้ เริ่ม ลองจอนหรือเสื้อกางเกง Heattech ช่วยเก็บความอบอุ่นได้ดี จากนั้นสวมเสื้อตัวในอีกที ก่อนที่จะใส่เสื้อกันหนาวตัวนอก จากนั้นก็เป็นถุงมือ แนะนำเลือกถุงมือที่สามารถ touch screen โทรศัพท์ได้นะ หมวกไหมพรมกันความเย็นจากลมและหิมะได้ บนตัวเรียบร้อยละ เรื่องของเท้าก็สำคัญ ถุงเท้าต้องเป็นแบบ Heattech จะได้ช่วยเก็บความร้อนจากร่างกายอีกขั้น รองเท้าอันนี้สำคัญมาก ควรเป็นแบบรองเท้าที่กันน้ำได้ และต้องมีรองพื้นที่กันลื่น
ซึ่งส่วนนี้ไปซื้อในประเทศที่จะไปได้นะ
แต่งตัวพร้อมแล้ว และที่สำคัญประกันภัยการเดินทางต่างประเทศ Travel Easy Plus จาก MSIG นอกจากจะช่วยคุ้มครองทริปลุยหิมะที่ญี่ปุ่นตั้งแต่ขึ้นบินจนจบทริปสำหรับใครที่ทำแผนประกันการเดินทางต่างประเทศ Easy One Easy Two หรือ Easy Three เขายังมีบริการ OPD Cashless เข้าโรงพยาบาลในเครือ ตามการนัดหมายล่วงหน้าของ MSIG Assist ทั้งแบบผู้ป่วยในและนอก โดยไม่ต้องสำรองจ่าย เฉพาะประเทศญี่ปุ่นเท่านั้น ความคุ้มครองทั้งหมดนี้จ่ายเบี้ยประกันภัยเริ่มต้นเพียง 190 บาท แต่คุ้มครองหลักล้าน ที่คุ้มครองครบและคุ้มขนาดนี้เพราะ MSIG เขาคิดแทนให้มาหมดแล้ว ว่าแล้วก็ไปลุยหิมะที่ญี่ปุ่นกันต่อเลย
เชื่อชอบใช่ใช้ MSIG.